สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็มีเสื้อนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันก่อนส่งลูกค้านะคะ วันนี้มีผ้าลินินและมีผ้าลูกไม้มาด้วยนะคะ ตัวแรกนะคะตัวนี้เลยนะคะ เป็นลินิน ตัวนี้ไซส์ 44 จริงๆเสื้อลักษณะไซส์ 44 นี้ไม่ถึง 44 ก็ใส่ได้ค่ะ 42 ก็ใส่ได้ เป็นลักษณะ กุ้นนะคะ กุ้นรอบแล้วก็มีปักตรงคอ กุ้นรอบแล้วมีปักตรงคอนะคะ ด้านหลังเปิดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เปิดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้พี่มณฑามองว่าใหญ่กว่า 44 ใส่ได้ไหมเดี๋ยวดูนะ 42 44 ใส่ได้นะ เป็น free size เนาะ อ๋อ 42 ค่ะ 42 วัดหน้าผ้าน่ะ หน้าผ้าชิ้นหน้ามันได้ 42 42 กว่าๆ 44 เอาเป็นว่า 42 44 ใส่ได้นะคะ รุ่นนี้ 42 44 ใส่ได้นะคะ สวยมากค่ะ นี่ อันนี้ที่ลูกค้าสั่งมานะ ยาว 23 นิ้ว ยาว 23 นิ้วค่ะ อันนี้ 790 นะคะ คือถูกค่ะ <laughs> บอกตรงว่าถูก ถูกมากๆ แล้วก็มีรุ่นนี้ค่ะ อันนี้มันขายแบบรวมๆราคาเลยนะคะ เป็นลินินร้อย น่ารักน่ารัก เนี่ย อันนี้เคยโพสต์ไปแล้วค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าด้านข้าง กระเป๋าใส่อะไรไม่ได้หรอก <laughs> ใส่อะไรไม่ได้ค่ะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้น ถ้าใส่อะพี่มณฑาว่ามัน <laughs> น่าจะตกหมดอะ มันไม่มีอะไรเลยอะค่ะทุกคน ก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะ เป็นคอบัว ผ่าหน้า เป็นแบบเสื้อลักษณะที่ว่าข้างปลายสอบๆนะคะ ตรงชายนี่มันจะมีจีบอยู่เก็บสอบนะคะ เป็นปลายสอบๆนะ ตัวนี้จะมีปัญหาตรงที่ว่าดูว่าไซส์ใหญ่จริงนะคะ แต่มันต้องดูที่สะโพก คนที่จะใส่ได้ เดี๋ยวพี่มณฑาวัดสะโพกดูก่อนเนาะ มันไม่ได้กว้างเหมือนอกนะ สะโพกมันจะแคบกว่าอกนะ อันนี้จะได้อธิบายเข้าใจ สะโพกก็ได้แหละ 42 นิ้ว มันจะเขาเรียกว่าไปจิ้มเจียมจำจำอยู่ตรงสะโพกอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตรงช่วงบนเนี่ย ตรงช่วงบนนี้ตรงเป๊ะเลยนะ ไม่มีโค้งเลยนะคะ ตรงเป๊ะเลย แล้วก็ไปสอบปลายสะโพกนิดหนึ่ง ส่วนตรงช่วงหน้าอกนะคะ เราวัดรอบได้ 44 พี่มณฑามองว่า 42 กับ 44 ใส่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเป๊ะๆนะ เพราะข้างล่างมันไม่ได้บานนะ ตัวนี้สวยมากๆ สีสวยค่ะ 790 เหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้นะ สวยมากค่ะ สวยมากเลย ซึ่งลูกค้าก็แบบตามหากันนะคะ ตัวนี้ สีธรรมชาติ ลูกค้ารอ เดี๋ยวนะคะ ขอตัดหนวดแบบนึง ลูกค้ารอค่ะ ตัวนี้เป็นลายน้องเหมียว ทาสแมวนะ บอกเลยนะคะทาสแมวทาสแมวค่ะ นี่เห็นไหมคะ ปักสวยปักแน่นค่ะทาสแมวต้องมีนะคะอันนี้ไซส์42นะคะทุกคนค่ะไซส์42ยาว ทำไมตัวนี้ดูสั้นๆจัง ไซส์42ยาว23ไหมอะ ไซส์42ยาว20ตัวนี้สั้นค่ะครับ ยาว20นิ้ว เป็นคอบัวค่ะ เป็นคอบัวค่ะตัวนี้ไม่ใช่เชิ้ตเนาะ เป็นคออะไรข้างหลังมันเหมือนเชิ้ตนะแต่ข้างหน้ามันเป็นลักษณะของบัวนะน่ารักมากๆไซส์42นิ้วแขนเป็นแขนกระบอกนะคะแขน10นิ้วเป็นแขนกระบอกเฉยๆสีธรรมชาติ เป็นสีธรรมชาติในกล้องจะดูสว่างหน่อยนะแต่ว่า ภาพจริงจะเป็นสีธรรมชาติที่เข้มกว่าหน่อยนะแต่ลายปักนี่แบบแน่นเวอร์ เนี่ยดูข้างใน แน่นไหมอันนี้หายท้องนี่แน่นแน่นเวอร์นี่ด้านในนะคะแล้วด้านนอก ใครเป็นทาสแมวจัดได้เลยค่ะสั่งมาได้มีหลายสีนะคะรุ่นนี้ ลูกค้า add ไลน์ด้านบนแล้วก็ทักมาสอบถามว่ามีสีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพี่ทาจะส่งสีไปให้นะคะตัวนี้ แน่นเวอร์ รุ่นนี้ เป็นราคานิดหนึ่ง890นะคะเพราะเป็นงานปักแล้วก็เป็นลินิน สีเชโกนะคะทุกคน890ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นลายปักเหมือนกันตัวนี้เป็นปกเชิ้ตตัวนี้พี่ทารีวิวไปแล้วนะคะแต่ว่าเป็นอีกสีหนึ่งวันนี้มีลูกค้าสั่งสี บานเย็นบานเย็นบานเย็นค่ะ ในกล้องมันจะบานเย็นแรงไปนิดหนึ่งนะคะคือสีจริงจะ drop กว่านิดหนึ่งนะ drop กว่านิดหนึ่งตัวนี้ไซส์42เหมือนกัน ไซส์42เหมือนกันค่ะแต่ความยาวตัวนี้23เนาะ23นิ้ว22นิ้ว23นิ้ว22นิ้วครึ่งประมาณ23นิ้วนั่นแหละค่ะ แขนก็ตัวนี้แขนสั้นกว่าค่ะ แขน9นิ้วนะแขน9นิ้วตัวนี้นะคะ790เดี๋ยวลูกค้าว่าทำไม790 890คือมันต่างกันนะคะมันต่างกันนิดหนึ่งนะคะเนื้อผ้านิดเดียวนะคะต่างกันนิดเดียวไม่เหมือนกันตัวนี้ก็เป็น790นะคะทุกคนใครสนใจก็ทักมาได้มีหลายสีมากค่ะตัวนี้แล้วสวยสวยทุกสีผ้านิ่มยับตัวนี้นะคือยับยับ เขาเรียกว่าไม่ยับ <laughs> ยับน้อยค่ะ อันเนี้ยก็คนที่ไม่ค่อยชอบรีดมันก็จะไม่ค่อยยับนะคะผ้าตัวนี้จะไม่ค่อยยับจะน่ารักมากๆตัวต่อไปนะคะตัวนี้นะคะพี่ทาไม่ค่อยได้รีวิวหรอกค่ะวันนี้ลูกค้าสั่งมานะ ก็เลยจัดมาให้เป็นผ่าขายมานานแต่ก่อนแต่ว่ามาหลังๆก็ไม่ค่อยได้ โพสต์ขายสักเท่าไหร่ เป็นเสื้อลูกไม้คอตตอนเป็นเสื้อลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะเนื้อคอตตอน เอาเป็นว่าเนื้อมันไม่ได้หนามากเนาะเอาง่ายๆอ่ะให้ดูชัดๆเราให้เห็นกันชัดๆประมาณนี้อาซูม นี่นะคะเนื้อประมาณนี้นะคะแล้วก็แต่ว่าการแต่งลวดลายมันน่ารักนี่มีตรงแขนนะเป็นแขนลักษณะบอลลูนแบบนี้เลยนะคะเป็นคอ เขาเรียก คอจีนเนาะคอจีน ตัวนี้เป็นกระดุมหลอกนะสวมสีชมพูชมพูนุดนุดชมพูอ่อนๆนะสวยมากๆสีตรงนะคะกับในกล้องสีตรงกันนะคะตัวนี้เหมาะสำหรับใส่กับ กางเกงขาบานหรือผ้าถุงสำเร็จนะคะเพราะว่าตรงชายจะเป็นแบบขอบพอดีจำๆเดี๋ยวพี่มณฑาวัดตรงชายนะตรงชายได้38 39 นิ้วนะคะแต่เสื้อตัวนี้จะเป็นไซส์42นะคะ ไซส์42เพราะนั้นเสื้อมันเป็นลักษณะเสื้อครอปๆสั้นๆนะคะ โหวัยรุ่นมากค่ะตัวนี้สวยความยาวแค่19 นิ้วเนาะนี่ เห็นไหมใส่กับถุงสำเร็จสวยมากๆค่ะใส่กับถุงสำเร็จสวยมากๆงานป้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ790ค่ะทุกคน790นะคะทักมาได้เลย ลายนี้สีอะไรมีถามพี่มณฑามาได้นะคะมีซับในนะ เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนว่างานเขาทำยังไง พวกนี้เป็นงานนำเข้าอะนะคะ นี่ตรงซิป มีซิปหลังนะคะซิปเก็บกดเรียบร้อยขายถูกมากค่ะอันนี้บอกเลยว่าถูกมาก ถูกมาก สี แล้วก็มีสีนี้นะคะอีกหนึ่ง ที่ลูกค้านี้ที่ลูกค้าสั่งนะก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า แบบนี้ก็สวย เห็นไหมคะ เนี่ยใส่กับผ้าถุงสวยค่ะคือ เรียบหรูดูแพงไม่ต้องถึงแบบ 1,800 1,900 ลูกไม้เนี่ยนี้นะแพงมากๆนะ ขนาดนี้เป็นลูกไม้คอตตอนซึ่งเนื้อเขาไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะคะใช้ได้สำหรับ ราคานี้นี่คือถือว่าถูกนะคะถือว่าไม่แพงแล้วส่วนตรงแขนตกแต่งด้วยความสวยงามแบบนี้ เห็นไหมคะตัวนี้เป็นแขนตุ๊กตา ก็แบบเดียวกันค่ะอก42มันมีทุกไซส์อะค่ะ38 40 42ประมาณ44อันนี้ความยาว ตรงสะโพกก็ประมาณ38 39 นิ้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็แขนตุ๊กตาด้านหลังก็จะเป็นซิป เปิดได้แบบนี้ซิปสวมหัวนะคะ นี่ซิปแบบนี้นะคะ แล้วก็ซิปยาวนะ แล้วก็มีกุนเก็บแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ราคาเดียวกันค่ะ ถ้าสนใจ <laughs> ถ้าสนใจตัวนี้นะ แคปหน้าจอแล้วก็ทักพี่มณฑามานะคะ มีสีอะไรบ้างเดี๋ยวจะส่งสีไปให้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปหากชอบก็กดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเราค่ะ วันนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้บ๊ายบาย